โอเค สวัสดีนะฮะ วันนี้ก็จะมาสอนเล่นเซิร์ฟเวอร์ Smart Modern Craft Season สี่ ก่อนอื่น สำหรับผู้ที่เล่นครั้งแรก ก็จะเป็นตามนี้ Villager Level ศูนย์ อ่า ในการที่จะเลือกอาชีพได้ เราก็ควรที่จะมาหา เอ็น พี ซี แนะนำการเล่นก่อน โอเค ตรงนี้ นี่ แล้วเราก็จะมีให้กดเลือกนะ เราก็กดเลือกรับหนังสือไป แค่นี้มันก็คือ quest แนะนำการเล่น นี่คุยกับ เอ็น พี ซี อีกครั้งหนึ่ง เราก็ได้ไอเทมมาสองอย่างก็คือ ลูกแก้วสุ่มของ แล้วก็หนังสือแนะนำการเล่น ก่อนอื่นเลยก็คือ อ่า ให้เราเอานำไป craft แล้วเราก็จะได้จดหมายมา เป็นจดหมายฟรีไอเทมสำหรับเลเวลหนึ่ง โอเค พอเราเลือกแล้วเราก็จะเลเวลหนึ่ง นี่คือหนังสือแนะนำการเล่น นี่จะเป็นอาชีพ แล้วก็พวกเลเวลอธิบายหมดเลย monster เงินหายังไงอะไรประมาณนี้ แล้วก็พวกเลือด quest ซ่อมของบ้านจัดสรร แล้วก็พวกแอดมิน รายชื่ออะไรประมาณนี้ แล้วก็วิธีการซื้อ cash อ่า ต่อไปก็คือเวทมนต์ วาร์ป แล้วก็การแลกเปลี่ยนของ มีสิบเจ็ดหน้า โอเค เราจะมาพูดถึง ไอเทมเริ่มต้นกันดีกว่า ไอเทมเริ่มต้นเนี่ยก็คือหลังจากที่เรา craft มาเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็มาวางที่ช่องนี้ อ่า แล้วเราก็เลือกอาวุธที่เราต้องการจะเล่นมา นี่คือเป็นอาชีพของ Archer ดูได้จากด้านล่างที่เขียนว่าอาชีพที่สามารถใช้ได้ ก็คือสายอาชีพ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นเลเวลที่สามารถใช้ได้ แล้วก็ต้องดูด้วยว่าเลเวลเราเท่าไหร่ เลเวลกับสายอาชีพนี่สำคัญ ถ้าไม่ตรงกันก็จะใช้ไม่ได้ อ่า เราก็จะมาเล่นสายดาบ Warrior กัน โอเค เราจะใช้ไม่ได้นะ เราจะใช้ไม่ได้ เนื่องจากว่ายศเราเป็น Villager โอเค เราก็ต้องมาเลือกยศก่อน โอเค ตอนนี้เราเป็นสาย Warrior แล้ว แล้วก็ไอ้นี่ เราจะไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วก็ต่อไปวาร์ปนี่โอเคเราก็จะมาโผล่ที่นี่ แล้วเราก็สามารถเลือกได้ว่าจะไปที่ไหน นี้ก็จะเป็นรายชื่อวาร์ปทั้งหมดที่มีตอนนี้ โอเค อย่างตอนนี้เราเลเวลหนึ่ง ต้องการที่จะเพิ่มเลเวลเนี่ย ก็เราก็ต้องไปที่ dungeon ก่อน โอเค ที่นี่ก็ ที่นี่ก็จะใช้เป็นสำหรับสถานที่ตี monster ขอปิดฝนก่อนโอเค เลเวล ขออธิบายนะ เลเวล ด้านล่างบรรทัดสุดท้าย เลเวลที่สามารถใช้ได้ ก็คือระดับของอาวุธแต่ละสายอาชีพ จะจำกัดทุก ทุกไอเทม ก็คือยิ่งเลเวลมาก ดาบก็จะมีความโจมตีแรงสูง โอเค เราจะลองมาตีเฟอร์บี้กันประมาณนี้ นี่คือ monster level หนึ่งเราก็มันก็จะมีเลเวลตกแล้วก็มีไอเทม drop ลงมาด้วย ก็คือเราต้องตีไปเรื่อยๆ เวลถึงจะขึ้น ต่อไปเดี๋ยวจะไปพูดถึงเรื่องอื่นกันก่อน เดี๋ยวไปเช็ค monster มันคือ monster จะมีหลายระดับอยู่ แล้วก็จะมีพวก monster พิเศษอยู่ monster พิเศษก็จะยิ่ง drop ของเยอะนะ เช่นนั้นคือคือ monster พิเศษ เลเวลก็จะสูงตามไปด้วย monster แต่ละตัวก็จะ drop เลเวลกับของต่างกัน ดูจากเลเวล ยิ่งเลเวลมากก็จะได้ผลประโยชน์มากจากการฆ่า โอเค เกิดใหม่เลย อ่า ต่อไปขอพูดถึงเงิน ดูได้จากการทับมันนี่ โอเค เรามีอยู่ หนึ่งพันห้าสิบ บาท มาตอนแรกเราก็จะมีเงินศูนย์บาท เงินตรงนี้เราสามารถเอาไปซื้อของได้ก็คือเราสามารถเอาไปซื้อเกาะได้ นั่นเอง เกาะขอพูดถึงเกาะจะไม่มีวันพัง อันนี้คือ จะคือค่าสถานะของเกาะ ราคาก็จะอยู่ด้านล่างสุดเลย ราคาตามนี้ อ่า เลเวลก็จำกัดเช่นเคย เลเวลห้า อาชีพอันนี้คือใช้ได้หมดทุกอาชีพ โอเค แต่เราต้องเวลห้าก่อนไม่งั้นจะใส่ไม่ได้ อ่า ลองซื้อมาปุ๊บ ตอนแรกเงินเรามี หนึ่งพันห้าสิบ บาท ตอนนี้ก็เหลือ หนึ่งพันห้าสิบ บาท เพราะว่าผมเป็น โอ พี อยู่ ก็คือผู้เล่นธรรมดาที่ซื้อจะเสียเงิน โอเค ลองใส่ดู เห็นไหม มันก็จะขึ้นข้างล่าง ตรงนี้ อ่า มันจะขึ้นว่าเราไม่สามารถใช้ไอเทมนี้ได้ เนื่องจากเลเวลเราไม่ถึงนั่นเอง ต่อไปก็คือเราจะพูดถึงแร่ แร่ก็จะเป็นของที่หาจากดันหาจากโลก โลก
How are you?
โลกหาของนั่นเอง เราจะได้ของตามนี้ เหมือน เราไปลงเหมืองมา
How are you?
ก็จะได้ของ เราก็สามารถนำมาขายได้ ก็คือ อันนี้ ตรงนี้จะเป็นการซื้อแร่ เพียงแค่เราวางเงินไป เราก็จะได้พวกของมาตามนี้ ส่วนอันนี้ก็คือได้ของมาแล้วเรานำมาขาย เราก็จะได้เงินเหมือนกัน โอเค เรื่องต่อไปขอพูดถึงการทำฟาร์ม การทำฟาร์ม เราจะไม่ใช้ อ่า เราจะไม่ใช้จอบกัน
เฮ้อ รับซื้อผลผลิตต่าง ๆ ท่านสนใจขายให้รึป่าว
นี่คือของที่ได้จากการปลูกแล้วเรานำมาขายแล้วก็จะได้เงิน เงินเหรียญเอาไปทำอะไร แล้วก็มาพูดถึงการแลกเหรียญ อันนี้ก็จะชั้นล่างก็จะเป็นการแลกเงิน เราเอาพวกเหรียญ เหรียญมาขายเนี่ย เราก็จะได้เงินตามจำนวนนี้ เนี่ย ประมาณนี้ ส่วนชั้นบนก็จะเป็น เรากดซื้อ เอาเงินไปซื้อเหรียญประมาณนี้ ก็จะเป็นแลกได้ เราสามารถใช้ได้ทั้งสองชั้นเลยโอเค ต่อไปจะพูดถึงสายอาชีพ ที่ไม่ได้กล่าวไปตอนแรก โอเค อาชีพก็ดูตามนี้ อ่า นักรบก็คือเราจะใช้ดาบประมาณนี้ อ่า อันนี้ก็จะเป็นนักรบทมิฬก็คือดาบใหญ่ อ่า ตรงนี้เป็นนักทวนแล้วก็นักฆ่า นี่ใช้อาวุธก็จะเป็นพวกทวนพวกเคียวอะไรอย่างนี้ นี่ก็จะเป็นมีดสั้นโดย โดยเฉพาะเลย <coughs> Archer นักธนูก็จะเป็นสายที่ใช้ธนู แล้วก็นักเวทเราก็จะใช้คาถาเวท อันนี้คือนักรบมังกรเป็นอาชีพพิเศษ อันนี้จะเลือกไม่ได้ในตอนแรกเราต้องมีเลเวลครบหนึ่งร้อยห้าสิบก่อน แล้วเราก็ใช้เงิน ห้าสิบ แคช กดไปที่ป้ายแล้วเราก็จะได้มา โอเค ต่อไป จะลองมาดูวิธีการแลกเปลี่ยนของกัน อันนี้คือกดตรงนี้เพื่อแลกของกับ player ที่อยู่ใกล้เคียง โอเค เราจะลองดูกัน แล้วเดี๋ยวรอเขาตอบรับ โอเค อันนี้ก็คือของที่เราสามารถแลกได้ โอเค จะเอากิ่งไม้ไปวาง อันนี้คือช่องแชทสามารถพิมพ์ได้ โอเค กด ready อืม โอเค ไม่เป็นไร ก็ทำประมาณนี้ โอเค ต่อไป อืม การ การซ่อมอาวุธ โอเค เราจะวิ่งไปที่ร้าน Blacksmith กันเลย เมืองอาจจะซับซ้อนนิดหน่อย แต่ก็พอ พอ พอดูได้นะ คิดว่าไม่น่าจะหลงกันเท่าไหร่
ท่านสนใจตีบวกอาวุธกับข้าหรือเปล่า
อันนี้คือ
ท่านสนใจตีบวกอาวุธกับข้าหรือเปล่า
อาวุธเริ่มต้นไม่จำเป็นที่จะช่อง ไม่ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้หินซ่อม เราก็ต้องเข้ามาในร้านนี้ โอเค คลิกไป แล้วเราก็วาง อ่า เราก็จะได้ดาบมาแล้ว โอเค ต่อไปพูดถึงอาวุธกัน อาวุธ อาวุธจะมีหลายอย่าง ก็คือ จะเดี๋ยว นี่คือ เอ็น พี ซี ที่ขายอาวุธ อ่า เนี่ย
เชิญดูก่อน
อาชีพแล้วก็เลเวลจะต่างกัน แล้วก็ค่าโจมตีกับระดับอาวุธก็จะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่ อย่างอันนี้ก็คือระดับอาวุธกลาง ถ้าอาวุธชิ้นนี้ใกล้พัง เราสามารถใช้หินซ่อมระดับกลางได้เท่านั้น เดี๋ยวจะลองดูแล้วกัน โอเค อืม เราเอาอาวุธนี้มาเป็นอาวุธระดับกลาง โอเค เดี๋ยวกลับไปที่ร้านแบ็กสมิธ เราจะเอาหินสองนี้ออกมา ก็เข้ามาที่เดิมเลย อ่า ตรงนี้ สมมุติว่าอันนี้พังแล้ว ถึงพังหรือไม่พังก็สามารถซ่อมได้เช่นกัน ระวางไป นี้เป็นอาวุธระดับกลาง เราจะไม่สามารถใช้หินระดับต่ำซ่อมได้ เนี่ย เราจะไม่สามารถใช้ได้ เราต้องใช้อาวุธระดับกลางเท่านั้น ก็จะได้ดาบใหม่ขึ้นมา โอเค แล้วก็ต่อไปจะพูดถึงการ พี วี พี เราสามารถมา พี วี พี กันที่นี่ โดยที่ถ้าเกิดมา พี วี พี ตรงนี้ เราก็จะสามารถฆ่ากันได้เลย แต่ต้องอยู่ในเขตทรายเท่านี้ สกิล เห็นถามกันมาเยอะก็เดี๋ยวตอบให้ โอเค สกิลก็ เราต้องไปที่จุดซื้อสกิล โอเค ตอนนี้เราเป็นสายนักรบ เราสามารถซื้อสกิลตรงนี้ได้ เดี๋ยว กด สมมุติว่าเรากดซื้อไป หนังสือตรงนี้ก็จะสามารถซื้อได้จากที่เมือง โอเค นี่ตรงนี้ก็จะเป็นคนขาย นี่ประมาณนี้ เราพอเราซื้อสมุดใช่ไหม เราก็เอาไปแลกสกิล โอเค ก่อนที่จะใช้สกิลได้ เราต้องแจ้งผู้ดูแลเซิร์ฟเวอร์ ว่าเราซื้อสกิลนี้มาแล้ว ให้ทำการเรียนให้ประมาณนี้ อ่า แล้วเราก็จะใช้ได้ประมาณนี้ โอเค นี่ตัวอย่างสกิล แล้วก็เรื่องต่อไปที่จะพูดถึงคือ โลก อ่า โลกก็คือ เรา มันจะมีอยู่สามโลกใช่ไหม อันนี้ก็คือโลกที่เอาไว้สำหรับตี monster แล้วก็ โลกนี้ จะไว้สำหรับสร้างบ้านก็คือโลกต้นไม้ อันนี้ห้ามสร้างบ้านในโลกนี้ เพราะว่าโลกนี้จะรีตลอด เนื่องจากเอาไว้หาของเท่านั้น เราเวลาเราต้องการพวกแร่หินดินอะไรประมาณนี้เราก็มาหาที่นี่ได้ แต่ว่าที่นี่เอาไว้สร้างบ้าน อ่ะ ลองดู โอ้ เละ ไม่อยากดูเลย โอเค เราก็จะเห็นมากว่าจะมีคนมาสร้างบ้านอะไรประมาณนี้ ก็คือที่นี่เป็นโลกสร้างบ้านนั่นเอง แต่ว่าที่นี่ก็สามารถฆ่ากันได้ อีกอย่างคือ ระบบ Mod Smart Moving อ่า เราสามารถสร้างบ้านในถ้ำได้ หรือว่าจะสร้างบ้านบนต้นไม้ก็ได้ โอเค เราสามารถเอาตัวเข้าช่องหินนี้ได้ อ่า อันนี้ ลงมอดนี้เพื่อว่าที่จะให้ผู้เล่นได้สนุกกัน เราสามารถปีนป่ายอะไรก็ได้ ประมาณนี้ โอเค เรามาดูก่อนว่าต่อไปจะพูดถึงอะไร การทำฟาร์ม การทำฟาร์ม เราก็ จะทำได้โดยการที่ เราไม่สามารถใช้จอบได้นะ เราต้องไปที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้ที่ชื่อว่าชาวนาเลวีน อ่า เราก็นำเงินมาแลก แล้วเราก็จะได้พื้นที่เกษตรกรรม อ่า เดี๋ยว ลองแลกให้ดูเลยดีกว่า โอเค อ่า เราก็ได้มาแล้ว เราก็ กลับไปที่โลกสร้างบ้าน อ่า เราก็ตั้งเลย ตั้งไว้ข้างน้ำอะ ประมาณนี้ แล้วเราก็จะสามารถปลูกได้ แต่เราไม่สามารถใช้จอบได้นะ โอเค ต่อไปคงพูดถึงวิธีการเข้าเซิร์ฟเวอร์ ก็คือเราจะต้องเข้าไปที่เว็บนี้ อ่า ยู ซี พี ดอท เอส เอ็ม ซี ขีด ที เอช ดอท เน็ต เดี๋ยว เดี๋ยวจะส่งลิงก์ไว้ใต้คลิป สามารถเข้าไปเติมเงิน เปลี่ยนสกิน หรือว่าสมัครหรือดูข้อมูลตัวเราได้ โอเค วันนี้ก็ขอฝากเซิร์ฟเวอร์ Smart Modern Craft Season สี่ เอาไว้ด้วย